อัปเดตพยากรณ์อากาศ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกสี่ ไปจนถึง หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ มาดูกันว่าฝนจะมีเยอะในช่วงไหนบ้างนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ ทุกๆภาคของประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก จากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย มีกำลังแรงต่อเนื่อง และร่องมรสุมกำลังแรงจากพายุไซโคลนยาอาส อาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ เน้นที่ลาดเชิงเขาและที่ราบลุ่มในทุกๆภาคนะคะ ส่วนในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นลมแรง โดยคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ในส่วนของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสี่ ไปจนถึง หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ ความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวขึ้นบนแผ่นดิน และเริ่มอ่อนกำลังลงทำให้ภาคอีสานมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนได้เป็นบางแห่งบางพื้นที่ ส่วนภาคอื่นยังคงมีฝนตกหนักทั่วไป ก็ระมัดระวังในส่วนของพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก และระวังคลื่นลมแรงในทะเลอันดามันนะคะ เรามาเช็ควันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ นั่นก็คือวันนี้นี่เองว่าจังหวัดไหนในภาคไหนจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคกลางจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นที่ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ภาคอีสานจะมีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และโคราช ภาคตะวันออกนะคะ จะมีเมฆมาก จะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่สระแก้ว ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระนองและพังงา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนอง เน้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางพื้นที่จ้า คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย